สวัสดีค่ะ
เจษ เจษฎ์พิพัฒ ตอบชัดสถานะ ปราง กัญญ์ณรัณ ขอโทษที่ทำให้รู้สึกผิดหวัง หลังจากที่มีข่าวลือหนาหูพระเอกหนุ่ม เจษ เจษฎ์พิพัฒ ก็ได้ออกมายอมรับแล้วว่าตอนนี้ได้เลิกรากับนางเอกสาว วิว วรรณรสมาได้สักพักแล้ว และไม่เกี่ยวกับมือที่สามอย่างแน่นอน ส่วนสถานะกับปรางกัญญ์ณรัณที่ถูกโยงนั้น ตอบได้ชัดเจนเลยว่าไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นปรางหรือว่าใครก็ตาม ส่วนภาพที่เห็นระหว่างผมกับปราง ก็เป็นภาพจากละคร เป็นภาพจากการโปรโมท มันไม่ใช่การที่เราไปไหนมาไหนหรือไปเที่ยวกันเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเข้าใจได้ครับ แต่จริงๆผมก็ได้ขอโทษปรางนะ เพราะเขาเองก็โดนหนัก โดนต่อว่าเสียหายจากเรื่องที่มันไม่จริง สถานะของผมตอนนี้กับปราง เราเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้น สำหรับกระแส feedback ต่างๆ จริงๆผมเองก็เคารพการตัดสินใจของทุกคน ส่วนคนที่สนับสนุน support เรามาตลอด ผมเองก็ต้องขอโทษเช่นกันที่ทำให้รู้สึกผิดหวัง
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ